บันทึกลับเซอร์ไอแซก นิวตันทำนายวันสิ้นโลก ทุกอย่างมีเกิดก็ต้องมีดับรวมถึงโลกของเราด้วย ดังนั้นจึงมีความเชื่อเรื่องวันโลกาวินาศหรือวันสิ้นโลกเกิดขึ้น ซึ่งที่ผ่านมาก็เคยมีหมอดูและบันทึกหลายแห่งที่ทำนายเรื่องวันสิ้นโลกเอาไว้ เช่นตำนานโลกแตกจากพายุสุริยะในปีพ.ศ. 2012 ซึ่งเราก็รอดมาได้ ตำนานวันสิ้นโลกของปฏิทินชาวมายาที่ทำนายเอาไว้ว่าวันสิ้นโลกจะมาถึงในวันที่ 21 มิถุนายน 2020 ซึ่งเราก็รอดมาได้อีก ตำนานอุกกาบาต AG5 พุ่งชนโลกในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2040 อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะรอดมั้ง เรื่องพวกนี้ถึงแม้ว่าจะดูเป็นวิทยาศาสตร์นิดหน่อย เพราะมีการอ้างอิงถึงเรื่องอุกกาบาตหรือพายุสุริยะด้วย แต่ส่วนใหญ่จะออกแนวไสยศาสตร์ล้วนๆ หลายคนจึงอาจไม่ค่อยเชื่อถือมากนัก แต่หนึ่งในคำทำนายที่น่าตกใจที่สุด คือคำทำนายของคนที่มาสายวิทยาศาสตร์จ๋าๆอย่างเซอร์ไอแซก นิวตัน นักฟิสิกส์ที่มีชื่อเสียงระดับโลก เพราะครั้งหนึ่งเขาก็เคยเขียนบันทึกทำนายเกี่ยวกับวันสิ้นโลกเอาไว้เหมือนกัน บันทึกเล่มนี้ถูกเขียนไว้ด้วยลายมือของเซอร์ไอแซก นิวตันเองเมื่อ 300 กว่าปีก่อน ในช่วงประมาณปีคริสตศักราช 1720 ซึ่งแต่เดิมบันทึกเล่มนี้ถูกเก็บไว้ที่ห้องสมุดแห่งอิสราเอลอย่างเงียบๆ ทำให้ไม่ค่อยมีคนรู้จักมันมากนัก ต่อมาจึงมีการนำบันทึกดังกล่าวออกมาประมูลในปีคริสตศักราช 1936 และคนที่ประมูลไปได้ก็คือนักเรียนทุนชาวยิวคนหนึ่ง และหลังจากนั้นก็ไม่เคยมีใครได้เห็นบันทึกเล่มนี้อีกเลยตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1969 จนกระทั่งมาถึงปัจจุบันที่บันทึกดังกล่าวถูกนำมาโชว์ในงานนิทรรศการที่มีชื่อว่าความลับของนิวตัน จัดอยู่ในมหาวิทยาลัยฮิบรูแห่งเยรูซาเล็ม ประเทศอิสราเอล ในบันทึกได้เขียนเนื้อหาประมาณว่าเซอร์ไอแซก นิวตันเห็นด้วยกับเรื่องวันสิ้นโลกของศาสนายิว หรือที่เราเรียกกันว่าอโพคาลิปส์ที่บอกว่าวันสิ้นโลกจะมาถึงในปี 2060 หรือก็คือเขาเชื่อว่าวันหนึ่งโลกของเราจะต้องสิ้นสุดลงแน่ ซึ่งมันก็อาจจะเกิดขึ้นตามนั้น หรือหลังจากนั้นไปอีกก็ได้ แต่จะไม่มีทางเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นแน่นอน เซอร์ไอแซก นิวตันยังเขียนต่ออีกว่า เขาบันทึกเรื่องนี้ไว้เพราะต้องการหยุดยั้งคนจำนวนมาก ไม่ให้ออกมาพูดมั่วๆว่าวันสิ้นโลกจะเกิดขึ้นในวันนั้นวันนี้ แล้วพอมันไม่เกิดขึ้นจริง มันก็จะกลายเป็นการทำลายความน่าเชื่อถือของวันสิ้นโลกในพระคัมภีร์ลง ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญไม่ควรถูกล่วงละเมิด สรุปง่ายๆก็คือเซอร์ไอแซก นิวตันต้องการใช้ชื่อเสียงของตัวเองเพื่อรักษาความน่าเชื่อถือของพระคัมภีร์เอาไว้ ไม่ให้โดนก้าวล่วงโดยคำทำนายของนักพยากรณ์นอกรีตทั้งหลาย ที่ชอบมโนเรื่องเกี่ยวกับวันสิ้นโลกขึ้นมา เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง นอกจากเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลของเซอร์ไอแซก นิวตันเองแล้ว ในบันทึกยังมีการเขียนเรื่องราวอื่นๆไว้ด้วย เช่น เงินเดือนของเซอร์ไอแซก นิวตัน หรือราคาแร่ดีบุกในสมัยนั้น เรียกได้ว่าเป็นเรื่องส่วนตัวสมกับชื่อนิทรรศการ ความลับของนิวตันจริงๆเลยล่ะค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะ